สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้อยจะมาอ่านสารของอโลล่าเลยให้ฟังนะคะ เรื่อง ไม่ใช่แค่เราในจักรวาลนี้ค่ะ ถึงเวลาแล้วที่มนุษยชาติจะต้องสำรวจทางเลือกว่า มีรูปแบบชีวิตที่ชาญฉลาดจำนวนมากที่บรรลุระดับจิตสำนึก เทคโนโลยี และการตรัสรู้หรือการตื่นรู้ที่สูงกว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์มาก ถึงเวลาแล้วที่จะย้อนความเย่อหยิ่งของมนุษย์ และยอมรับว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาล มีกาแล็กซี่อื่นหลายพันล้านล้านล้านแห่งในจักรวาลนี้ ซึ่งล้วนมีรูปแบบชีวิตที่มีความรู้สึกอาศัยอยู่ในนั้น กาแล็กซี่เหล่านี้ประกอบด้วยดาวฤกษ์หลายดวง แต่ละดวงมีประชากรมนุษย์ต่างดาวหรือว่า ET ที่แตกต่างกัน สหพันธ์กาแล็กติกรับรองเสรีภาพในระบบดาวเหล่านี้ พวกเขาอยู่กับเราตั้งแต่เริ่มต้น และจะอยู่กับเราตลอดไป เราต้องการจะแจ้งข่าวดี ให้คุณทราบว่า คุณมาที่นี่ด้วยเหตุผลบางอย่าง คุณกำลังยืนอยู่บนขอบของการก้าวกระโดดของวิวัฒนาการที่สำคัญ คุณอยู่ในช่วงเวลาที่พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณกำลังจะได้สัมผัสกับควอนตัมลีปในชีวิตของคุณ คุณอาจสงสัยว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น เพราะพวกเขาไม่ได้ปรับให้เข้ากับความเป็นจริงหลายมิติที่เป็นไปได้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จำนวนมากกำลังรอให้ UFO ลงจอด และส่งเราไปสู่มิติใหม่ในอนาคต ข้อมูลเกี่ยวกับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเราถูกปิดกั้นมานานหลายยุคหลายสมัย เพื่อรอเวลาที่มนุษย์จะเข้าใจถึงมันได้ ความรู้ส่วนใหญ่นี้ถูกปลูกฝังอยู่ในอารยธรรมโบราณ และคำสอนที่สืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคนตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา คำสอนเหล่านี้จะถูกนำออกมาสู่ความสว่าง เพื่อที่เราจะได้รับ เมื่อเราเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระดับต่อไปของการดำรงอยู่ ในฐานะสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ที่ตระหนักรู้และเสริมพลังโดยจิตสำนึกแห่งแหล่งที่มาของพระผู้สร้าง ยุคทองจะมาถึงในไม่ช้า ข่าวดีก็คือพลังงานจากดวงดาวอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเรา เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง พวกเขาจะช่วยเราในการสร้างวิธีคิดและการใช้ชีวิตใหม่บนโลกของเรา การเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่ง่าย เพราะเราต้องเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนกระบวนการการคิด ของเราจากความเชื่อที่มีพื้นฐานจากความกลัว ซึ่งก่อให้เกิดความทุกข์แก่ผู้อื่นหรือตัวเอง ไปสู่ความเชื่อที่ทำให้เรามีความรัก ความเห็นอกเห็นใจ การตระหนักรู้ การเชื่อมโยงกับแหล่งพลังงานมากขึ้น นั่นเอง คุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนเพื่อให้ทุกคนได้รับผลประโยชน์จากของขวัญ ที่แต่ละคนนำเข้ามาในโลกใบนี้ ทุกวันผ่านการกระทำและคำพูด การพูดออกมาดังๆ หรือว่าเงียบๆภายในตัวเอง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยลำแสงแกมมาโฟตอน ซึ่งถูกส่งลงมาจากระบบดาวเบื้องบน ผ่านดวงอาทิตย์ตอนกลาง มายังโลก ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก เธอคือเทพธิดา ลำแสงเหล่านี้มีข้อมูลที่เราต้องการเพื่อพัฒนาไปสู่มิติที่สูงกว่าของเรา เช่นเดียวกับผู้ที่มาก่อน เราบนโลกใบนี้ในช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ พวกมันมีรหัสอยู่ภายในเพื่อที่เราจะใช้เป็นกุญแจไขความลับและความลับบางอย่างที่ซ่อนไว้จากเรานับพันปี โดยผู้ที่จะทำให้เราอยู่ในระดับการสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่าที่เราสามารถบรรลุได้หากเราได้รับความรู้และเครื่องมือที่เหมาะสม วิธีการทำงานของรหัสแสงเหล่านี้คือการรวมเข้ากับเซลล์ของเราและการเปิดใช้งาน DNA ที่อยู่เฉยๆ สาย DNA ที่ไม่ได้ใช้งานเหล่านี้จะไม่ใช่ DNA ขยะเหมือนที่แพทย์เขาได้กล่าวกันไว้ แต่ตรงกันข้ามข้อมูลทั้งหมดที่ว่าคุณเป็นใคร ในฐานะจิตวิญญาณส่วนบุคคล คุณมาจากไหน จุดประสงค์นี้ก็คือว่าคุณคืออะไรนั่นเอง และประวัติศาสตร์ของโลก ประวัติศาสตร์ของจักรวาลทั้งหมดของเรา เกลียวของ DNA ที่อยู่ระหว่างการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่ จุดประสงค์ของลำแสงแกมมาของโฟตอนก็คือ การช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับการพัฒนาจิตวิญญาณของเรา ดังนั้นเราจะพร้อมสำหรับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งเป็นขั้นตอนต่อไปของการเดินทางของมนุษย์ในกาแล็กซี่นี้ ก่อนที่เราจะไปยังกาแล็กซี่หรือมิติอื่นนอกเหนือจากที่เรารู้ ตอนนี้เป็นความจริง มีคนบอกว่าเราอยู่ในจักรวาลโฮโลแกรม แต่มันก็จริง เราดำรงอยู่ในจักรวาลนี้ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่คิดและรู้สึก และการกระทำตามความเชื่อของเรา เราสามารถสร้างความเป็นจริงของเราได้ด้วยการสร้างความคิด ความเชื่อและการกระทำของเรา ซึ่งทำให้เราได้สัมผัสกับชีวิตบนโลก ความคิดของเราสร้างความเป็นจริงของเรา ซึ่งเราตอบโต้กับผู้อื่นและสิ่งต่างๆรอบตัวของเราตามความเชื่อของเราเกี่ยวกับพวกเขา ในทางกลับกันความเชื่อเหล่านี้สร้างความเป็นจริงของตนเองขึ้นมา จากพลังที่เราใส่เข้าไปในสิ่งของหรือผู้คนเหล่านั้นผ่านการกระทำของเรา ชีวิตจะมีความสุขมากขึ้น จะเต็มไปด้วยความรักและประสบการณ์ดีๆที่คงอยู่ตลอดไป เว้นแต่ว่าเราจะเลือกการกลับชาติมาเกิดในเกมที่ หรือว่าแง่มุมอื่นๆของชีวิต หรือเราถูกกำจัดออกจากเกมนี้ด้วยการกระทำของเราเอง ซึ่งมาในรูปแบบของ ความเจ็บปวด โรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าความตาย นี่ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ ทั้งหมดของการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ในฐานะมนุษย์และ ลืมว่าเราเป็นใครในรูปแบบจิตวิญญาณของเรา เราได้รับเจตจำนงเสรีจากพระเจ้าเทพธิดาจักรวาลและเจตจำนงเสรี ที่ทำให้เราสามารถเลือกระหว่างความดีกับความชั่ว ถูกหรือผิด ความเมตตาหรือความเกลียดชังต่างๆนานา แต่มีพื้นฐานอยู่เบื้องหลังของการเลือกทั้งหมดที่เราเลือกเสมอ มีจุดประสงค์แฝงอยู่เบื้องหลังของการเลือกทั้งหมดที่เราเลือกเสมอ ฉันตื่นเต้นมากและหวังว่าพวกคุณทุกคนก็เช่นกัน ยิ่งเราอธิษฐานและขอความช่วยเหลือมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งสามารถเลื่อนระดับได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเรา ซึ่งได้รับการวางแผนเป็นอย่างดีสำหรับเราเป็นระยะเวลานานแล้ว ชีวิตก็เหมือนเกม ความเป็นสองเท่าของมันให้ยืมตัวเองเพื่อ มีประสบการณ์ ผลตอบแทนสำหรับการชนะหรือสิ้นสุดของแต่ระดับคือระดับถัดไป และมีหลายระดับในเกมนี้ที่เรากำลังเล่นกับชีวิตและอื่นๆ เมื่อเราพัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นไปในเกมนี้โดยทั่วไป รางวัลของเราจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ พวกเราคือสภา สหพันธ์กาแล็กติก อาโฮอาโรเรรี เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ